หลุดนะครับ ต้องสัมพันธ์กันนะครับ ใบมีด หมุนทวนแล้วก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านจะพาท่านผู้ชมมา ดูเกลียวนะครับเกลียว แกนนะครับของ ใบตัดหญ้านะครับที่หมุน นะครับ ล็อกนะครับใบตัดหญ้านะครับหรือว่าขันน็อตนะครับ ก็มี ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับตัวผู้นะครับ กับตัวเมียนะครับ โดยทั่วไปก็จะ เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวทั่วไปนะครับในการ ขันน็อตขันอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่า เกี่ยวของเครื่องตัดหญ้านะครับโดยเฉพาะใบมีดนะครับใบมีดนะครับ ที่อยู่ ที่ติดกับแกนหมุนนะครับหมุนลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็จะมีน็อต ตัวผู้ตัวเมียนะครับท่านผู้ชมนะครับ เกลียวนะครับจะมีความแตกต่างจาก เกลียวขันน็อตทั่วๆไปนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับจะในการ หมุนเข้าหมุนออกนะครับก็จะแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปอกเครื่องตัดหญ้านะครับ ผมเห็นมานะครับส่วนใหญ่นะครับ ใบนะครับก็จะหมุนนะครับหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับท่านผู้ชมนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่คือสาเหตุนะครับที่เกลียวนะครับ ที่แตกต่างจาก เกลียวขันน็อตหรือว่าเกลียวสกรูอื่นๆนะครับที่ใช้กันทั่วไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะหมุนทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อเราถอดออกนะครับถอดใบมีดออกนะครับ ในการ ถอดใบมีดออกนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ นะครับในการ หมุนน็อตทั่วไปนะครับ ก็จะหมุนตามแต่ น็อตนะครับที่ ขันใบมีดนะครับกับแกน หมุนตัวนี้นะครับปลายของเครื่องตัดหญ้านะครับเราจะหมุน ครับ เอาออกก็ตามเข็มนาฬิกานะครับ คือการเอาออกนะครับ หมุนตามเข็มนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ ตัว ล็อกใส่ใบมีดนะครับ กลมครับ เวลาเอาเข้าไปนะครับ ปั๊บนะครับ ใส่ตัวกลับเข้าไปนะครับเพื่อจะล็อกใบมีดนะครับ แล้วก็จานนะครับรองนะครับ เวลาเราจะหมุนเข้านะครับ หมุนเข้านะครับเราจะไม่หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับเหมือนกับทั่วไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับจะสังเกตเห็นนะครับในการหมุนเกลียวทั่วไปนะครับ ในการหมุนเข้านะครับเกลียวทั่วไปนะครับ เกลียวน็อตทั่วไปนะครับก็จะหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับแต่ว่า ใบตัดหญ้านะครับ แล้วก็แกนใบตัดหญ้าแล้วก็น็อตนะครับเราจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับในการหมุนเข้านะครับหมุนเข้านะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ไม่ในหมุนทวนเหมือนกับการหมุนน็อตทั่วไปนะครับ หมุนทวนเข็มหมุนตามเข็มนะครับใบ ตัดหญ้านะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะตรงข้ามกันนะครับ กับการหมุนน็อตทั่วๆไปนะครับ ในการหมุนของใบมีดนะครับเวลาเราตัดนะครับ ก็จะหมุนตรงข้ามกันกับที่ผมทำให้ดูนะครับจะตรงข้ามกันนะครับ คือการหมุนจริงๆก็จะหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับเวลาใบมีดจะหมุนตัดหญ้านะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับใบมีดจริงๆนะครับก็จะหมุนลักษณะแบบนี้นะครับ ครับทวนเข็มนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับ ในการตัดหญ้านะครับท่านผู้ชมนะครับ ในเมื่อ ใบมีดนะครับหมุน ทวนเข็มนะครับ เราจะหมุนน็อต ในการตัดหญ้านะครับ ใบมีดก็จะหมุนทวนเข็มนะครับ ในการขันสกรูนะครับ เพื่อขันใบมีดเข้าให้แน่นนะครับก็ต้อง ตามเข็มนาฬิกานะครับ จะสัมพันธ์กันนะครับ จะทำให้เวลาใบมีดทำงานนะครับ ก็จะทำให้แน่นนะครับไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมไม่หลุดนะครับ ใบมีดหมุนทวนนะครับการหมุนสกรูเข้านะครับก็ต้องตามเข็มนะครับ เพื่อไม่ให้หลุดไปไหนนะครับ จะได้ไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าขันสกรูทั่วไปนะครับก็จะทำให้ใบมีดนี้หลุดออกมานะครับคายออกเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับสกรูก็คายออกเรื่อยๆนะครับก็เกิดอันตรายได้นะครับ อาจจะหลุดไปตัดอะไรก็ได้นะครับ ถ้าถูกคนเนี่ยถ้าถูกที่สำคัญก็ตายได้นะครับถูกขาก็ขาเกือบขาดนะครับท่านผู้ชมนะครับใบมีดนี่คมมากนะครับท่านผู้ชมนะครับเวลามันหมุนนะครับหลุดออกไปมันจะหมุนเร็วมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นอันตรายต่อ ทุกอย่างนะครับ ที่ไปกระทบโดนคนโดน ของก็เสียหายได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือสาเหตุนะครับ ที่ทำให้เกลียวนะครับ ขันใบมีดตัดหญ้าของเครื่องตัดหญ้านะครับ ที่ เกลียวนะครับการหมุนเข้าหมุนออกนะครับ แตกต่างจาก โดยทั่วไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะหมุนนะครับหมุนทวนนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็นำเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ท่านหลายคนนะครับอาจจะไม่ทราบนะครับว่าการ หมุนของเครื่องตัดหญ้านะหมุนแบบไหนนะครับแล้วก็สกรูขันใบมีดเครื่องตัดหญ้านะครับว่าขันแบบไหนนะครับเวลาหมุนเข้าหมุนออกนะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมนะครับแตกต่างกันการหมุนสกรูทั่วไปน็อตขันบ้านหรือว่าขันอย่างอื่นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับ จะแตกต่างจากส่วนใหญ่นะครับที่เคย ขันน็อตมานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ ในคลิปหน้าครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับ และคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ การหมุนนะครับ ถ้าจะหมุนแบบนี้นะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ เวลาขันสกรูและขันน็อต ก็ต้องทวนเข็มเหมือนกันนะครับ ก็ต้องทวนหมุนทวนเข็มเหมือนกันนะครับหมุนนะครับ หมุนทวนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หมุนนะครับ ทวนมาแบบนี้นะครับ คือจะตรงข้ามกันนะครับกับการ หมุนเกลียวน็อตทั่วๆไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงข้าม ครับจะหมุนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ครับหมุนทวนนะครับ